นักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6มีเพื่อนเข้ามานะคะ มีเพื่อนเข้ามา รอนิดนึงนะคะ ครูก็หยุดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรานำเสนอมา สวัสดีค่ะ เราเริ่มกันใหม่นะคะ ครูก็สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นรอบที่2วันนี้เราเรียนเรื่องการอ่านจับใจความนะคะ จุดประสงค์มีอยู่3ข้อ ก็คือบอกหลักการในการอ่านจับใจความ จากเรื่องที่อ่านได้ จุดประสงค์ของเราข้อที่2คือ จับใจความจากการอ่านเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนกำเนิดพลายงามได้ แล้วก็เห็นคุณค่าของการอ่านจับใจความจากเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนกำเนิดพลายงามนะคะ เรามาดูภาพกัน ทบทวนคำศัพท์ เรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามกันนะคะ ถ้ามีอันไหน ที่ยังไม่ได้จด เวลาดูคลิปเสร็จแล้วก็ตามจดนะคะ มีคำว่าระย่อ ก็คือขลาด ครั่นคร้าม ไม่กล้าสู้ จดไม่ทัน ไปตามดูคลิปได้นะคะ ไถ่ก็คือถุงยาวๆ ใหญ่บ้างเล็กบ้างสำหรับใส่เงินหรือใส่ของ นะคะ ต่อไปขลัว ขลัวคือคำเรียกภิกษุที่มีอายุมาก เรียกคนที่มั่งมีว่าเจ้าขลัว เข้าใต้ ก็คือเริ่มมืด ต้องใช้ไฟ ต้องใช้แสงไฟ มักใช้ว่าเข้าใต้ เข้าไฟ อันนี้เรียนไปแล้วเมื่อวาน กำราบนะคะ ทำให้เข็ดหลาบ ทำให้กลัว วิโยค การจากไป การพลัดพราก อันไหนที่ซ้ำไม่ต้องจดนะคะ จดที่เพิ่มเข้ามาใหม่ ต่อไปผลุง อาการที่ทิ้งหรือปาสิ่งของโดยเร็ว กระโดดโดยเร็ว อลหม่าน ชุลมุนวุ่นวายแตกตื่น อันนี้ก็คือน่าจะเรียนไปแล้วเมื่อวานนะคะ ต่อไปหมอตำแย หญิงที่มีอาชีพทำคลอดตามแผนโบราณ ถ้าสมัยปัจจุบันก็เป็นนางผดุงครรภ์นะคะ สมัยก่อนเรียกหมอตำแยนะคะ อันนี้ก็เป็น อีกคำหนึ่งสำเนียก ก็คือ คราวที่แล้วนำเสนอไปแล้ว แปลว่าฟัง คอยเอาใจใส่ กำหนด จดจำ ชีต้นคือพระสงฆ์ ทองเนื้อเก้า ก็คือทองคำชั้นดี เนื้อทองบริสุทธิ์ไม่มีแร่ธาตุอื่นเจือปนบางทีก็เรียกว่าทองนพคุณนะคะ ระหว่างนำเสนอนักเรียนช่วยปิดไมโครโฟนด้วยนะคะ ขัดเขมรอันนี้ก็คือนำเสนอไปแล้วดึงชายผ้าที่โจงกระเบนอยู่ ให้สูงร่นขึ้นไปเหนือเข่า สมประดี ก็คือความรู้สึกตัวนั่นเอง เรามาดูคำถามแรก จาก ได้หาความหมายนะคะ มีคนเข้ามาแล้ว สุภาพร ครูต่อได้ไหมเนี่ย มันไม่ไปอ่ะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวครูเอาใหม่นะคะ สุภาพรสวัสดีค่ะ เดี๋ยวครูนำเสนอใหม่นะคะมันสะดุด มีดินสอมาเกี่ยวอ่ะ เดี๋ยวนะคะ ดูใหม่นะคะ เริ่ม นาทีแล้วจากที่นักเรียนได้หาความหมายของคำจากบทเรียน เรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม สามารถนำมาใช้ได้ในการเรียนได้อย่างไร ใช้ได้ดีเลยนะคะใช้ในการสรุปความได้ด้วยเนี่ยที่เราจะทำกันต่อไปเนี่ยก็คือใช้ในการสรุปใจความสำคัญ นักเรียนจะอ่านจับใจความอย่างไรจึงจะถือว่ามีประสิทธิภาพ ตอบในใจนะคะ มาดู การอ่านจับใจความเป็นคุณสมบัติที่สำคัญ ของการอ่านที่ดี และการอ่านจับใจความจะต้องสามารถสรุปใจความสำคัญ หรือตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านได้ด้วย ตั้งใจเรียนนะคะท้ายคลิปมีแบบฝึกหัดให้ทำแบบฝึกหัด ให้ทำแบบฝึกหัดท้ายคลิปให้ด้วยนะคะ วันนี้จะไม่สั่งตรงอื่นนะคะ นอกจากในคลิปเท่านั้น จะได้ไม่เยอะนักเรียนเคยอ่านจับใจความภายในเวลาที่กำหนดหรือไม่ น่าจะเคยนะคะป.5 มีทำ ถ้าเคยนักเรียนมีวิธีอ่านจับใจความสำคัญได้ดีอย่างไร เดี๋ยวมีคำเฉลยนะคะ คำถามอีกนักเรียนคิดว่าการอ่านจับใจความควรมีมารยาทในการอ่านหรือไม่ อ่านหนังสืออย่างไรจึงจะถือว่าเป็นผู้มีมารยาทในการอ่าน เดี๋ยวเราจะได้คำตอบกันนะคะ ใบความรู้ อันนี้เดี๋ยวจะมีสรุปนะคะ นะคะตัวค่อนข้างเล็ก สำคัญสำคัญเลยนะคะ เมื่ออ่านอะไรก็ตามเนี่ยต้องสามารถตอบคำถาม ในเรื่องใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อใดอย่างไรได้ นะคะใครทำอะไรที่ไหนเมื่อใดอย่างไร ถ้านักเรียนสามารถตอบคำถาม เหล่านี้ได้ แสดงว่าเรียนอ่านรู้เรื่อง ถ้าตอบไม่ได้ว่าใคร ทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ตอบไม่ได้แสดงว่าอ่านแล้วจับใจความไม่ได้นะคะ หลักการอ่านมีอ่านคิดเขียนเรียบเรียง อันนี้คือหลักง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่มันตัวโตขึ้น นักเรียนช่วยกันสร้างองค์ความรู้เรื่องหลักการอ่านจับใจความสำคัญ นะคะ จริงๆแล้วเราต้องอ่านแล้วก็ช่วยกันคิดแต่ทีนี้เราทำอย่างนั้นไม่ได้นะคะ เรามาดูเลยอย่างที่พูดไป หลักการอ่านจับใจความสำคัญ อันไหนที่ไม่สำคัญเราไม่เอามาอ่านเราอ่านจริงแต่เราไม่เอามาเขียนนะคะ อ่านคืออ่านเพื่อทำความเข้าใจเนื้อหาในแต่ละย่อหน้า เพราะว่าแต่ละย่อหน้าเนี่ยมันจะมีใจความสำคัญของมันย่อหน้าหนึ่งก็มีใจความสำคัญแค่ เรื่องเดียวนะคะ คิดโดยตั้งคำถามว่าใคร ทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไร คิดให้ได้นะคะตรงนี้ เสร็จแล้วเอา ตรงนั้นล่ะค่ะที่เราอ่านแล้วคิดเนี่ยมาเขียน โดยการร่างข้อความหรือคำตอบที่ได้ไว้เป็นตอนๆเราได้ใจความสำคัญมาแล้วใช่ไหมคะ อ่านแล้วคิดแล้วเขียนแล้วก็ เรียบเรียงคือสรุปให้เป็นสำนวนภาษาของนักเรียนเอง อันนี้คือการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ จุดใหญ่ของเราที่เราเรียนเรื่องนี้ก็เพื่อให้มาใช้ในเรื่องนี้ล่ะค่ะเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนกำเนิดพลายงามนี่แหละค่ะ เราจะมาใช้ยังไง เรามาฝึกทักษะการอ่านจับใจความสำคัญกันนะคะ เนี่ยค่ะ มันต้องใช้เวลาตรงนี้อันนี้คืองานของนักเรียนนะคะ อ่าน บทเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนกำเนิดพลายงามตั้งแต่หน้า53ถึง57นะคะครานั้นวันทองผ่องโสภา คุณลองเปิดดูซิว่ามีจริงๆไหมนักเรียนเปิดตามไปด้วยก็ได้นะคะ หนังสือถ้าเป็นรุ่นเดียวกันมันก็จะอยู่หน้าเดียวกันนะคะ53ใช่เลยค่ะเป็นตอนแรกของเรื่อง เนี่ยค่ะ ถึง 57 ทำรอยชายชมป่ากลับมาเรือน อันนี้ เมื่ออ่านเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ทำเป็นการบ้านหลังจาก เรียนทุกวิชาเสร็จแล้วก็ทำอันนี้นะคะ อ่านแล้วก็ ตั้งคำถามตอบคำถาม ตั้งคำถามเองแล้วก็ตอบคำถามมาเอง แล้วเอาคำตอบนั่นแหละค่ะ เอามาเขียนสรุปใจความสำคัญนะคะ ทีนี้ดู อันนี้ให้นักเรียน ตอบคำถามทั้ง 5 ข้อนี้นะคะ ว่าตัวละครในเรื่องมีใครบ้าง เหตุการณ์ในเรื่องเกิดขึ้นที่ไหน ตัวละครในเรื่องทำอะไร เพราะเหตุใดตัวละครจึงปฏิบัติเช่นนั้น แล้วผลของการกระทำเป็นอย่างไร หน้านี้คือหน้าที่เรียนต้องทำนะคะ ทำเสร็จแล้ว ช่วยถ่ายรูปส่งมาในไลน์ของป.6 ด้วย เราถึงจะถือว่าเป็นการเรียนนะคะ ถ้าฟังเฉยๆแล้วไม่ปฏิบัติกิจกรรมเนี่ย